สองรายการสวัสดิการศิลปินแห่งชาติ ‘เบิร์ด ธงไชยศิลปินแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากลขับร้อง เทียบเท่าข้าราชการคนหนึ่ง การได้รับเกียรติยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของ ‘เบิร์ด ธงไชยแมคอินไตย์ในสาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากลขับร้อง ได้สร้างความยินดีให้กับแฟนเพลงของพี่เบิร์ดเป็นอย่างมาก โดยนอกจากจะเป็นเกียรติยิ่งใหญ่แล้ว ศิลปินแห่งชาติยังได้รับสวัสดิการมากมายอีกด้วย เนื่องในโอกาสที่ ‘เบิร์ด ธงไชยได้รับรางวัลในฐานะศิลปินแห่งชาติ โดยเป็นศิลปินชาวไทยที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานและไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ‘เบิร์ด ธงไชยก็ยังคงถูกเรียกว่าพี่เบิร์ดอยู่เสมอ โอกาสนี้ทีมงานไทเกอร์จึงขอพามาเปิดสวัสดิการศิลปินแห่งชาติ ซึ่งจะมอบให้กับศิลปินแห่งชาติทุกคนที่ได้รับรางวัลในสาขาต่างๆดังนี้ ค่าตอบแทนรายเดือนตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ค่ารักษาพยาบาลว่าด้วยเงินสวัสดิการ เว้นแต่มีสิทธิ์เบิกจากหน่วยงานอื่นโดยให้เบิกจากหน่วยงานนั้นก่อน ถ้าเบิกจากหน่วยงานนั้นได้ต่ำกว่าสิทธิตามพระราชกฤษฎีกาให้มีสิทธิเบิกในส่วนที่ยังขาดอยู่ได้อีกภายในนวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีงบประมาณ ค่าช่วยเหลือเมื่อประสบภัยเท่าที่เสียหายจริง ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง ค่าของเยี่ยมในยามเจ็บป่วยหรือโอกาสสำคัญเท่าที่จ่ายจริง ไม่เกิน สามพัน บาทต่อครั้ง เงินช่วยเหลือเมื่อเสียชีวิตเพื่อร่วมบำเพ็ญกุศลศพ สองหมื่น บาท เงินช่วยเหลือค่าจัดทำหนังสือเผยแพร่ผลงานเมื่อเสียชีวิตเท่าที่จ่ายจริง ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โดยสวัสดิการที่ศิลปินแห่งชาติได้รับนั้นมาจากกองทุนส่งเสริมวัฒนธรรมนั่นเอง